สำหรับข้อสอบในข้อนี้นะคะ Remember you are in a library remember แปลว่าจำไว้นะนะคะ you are in a library ก็คือว่าถ้าเธออยู่ในห้องสมุดนะคะ library you จุดๆ speak loudly นะคะคำว่า speak loudly speak ก็คือพูดคุยนะคะ loudly ก็คือเสียงดังนะคะ อ่ะทีนี้เราต้องมาคิดก่อนละนะคะว่า ตาม กฎหรือว่ามารยาทปกติเนี่ยนะคะเวลาอยู่ในห้องสมุดนะคะจะพูดเสียงดังได้ไหม นะคะคำตอบก็คือไม่ได้นะคะดังนั้นลองมาดูนะคะว่าข้อไหนที่พอเราเติมลงไปแล้วเนี่ยนะคะจะแปลว่า เธอ จะต้องไม่ พูดเสียงดังนะคะอ่ะข้อ A นะคะ you don't have to speak loudly อ่ะข้อ B นะคะ you mustn't speak loudly อ่ะข้อ C นะคะ you are allowed to speak loudly อ่ะสำหรับข้อ C นะคะสำหรับข้อ C ก่อนนะคะ you are allowed to แปลว่า คุณหรือว่าเธอเนี่ยนะคะได้รับอนุญาตคำว่า allow แปลว่าอนุญาตนะคะ are allowed to ก็ได้รับอนุญาตให้พูดคุยกันเสียงดังได้นะคะตัดข้อนี้ออกไปก่อนนะคะเวลาอยู่ในห้องสมุดนะคะทุกคนต้อง ไม่พูดเสียงดังมันจะเป็นการรบกวนคนอื่นนะคะต่อไปข้อ A นะคะ you don't have to speak loudly อ่ะจริงๆ don't have to ก็แปลว่าไม่ควรจะทำ นะคะต้องไม่ทำ นะคะข้อ B you mustn't speak loudly นะคะข้อนี้นะคะ จะถูกต้องมากกว่าข้อ A นะคะเพราะว่ามันเป็นกฎ มันเป็นกฎนะคะต้องตามนี้เท่านั้นนะคะคำว่า must แปลว่าต้องทำแต่ว่า mustn't แปลว่าห้ามทำ นะคะดังนั้นข้อนี้นะคะเราจะตอบข้อ B ข้อ B คือถูกต้องที่สุดนะคะก็คือ you mustn't speak loudly เพราะว่านี่คือกฎ นะคะนี่คือคำสั่งของการเข้าไปในห้องสมุด นะคะ ทวนอีกรอบนะคะ remember you are in a library นะคะจำไว้นะถ้าคุณเข้าไปในห้องสมุดนะคะ you mustn't speak loudly นะคะ เธอจะต้อง ไม่พูดเสียงดัง นะคะใครที่จะมาฝึกทำข้อสอบนะคะอยากจะรู้เทคนิคในการทำข้อสอบแล้วก็อยากจะฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยอยากจะเจอคำศัพท์ใหม่ๆไปด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามครูแตงนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ